จะถึงขั้น recession ไหมคะอาจารย์
ถ้ามันชะลอต่อในไตรมาส 2 มันก็เป็น recession ได้ ใครจะไปกล้าลงทุนถ้าเศรษฐกิจอเมริกาเป็นขาลง ครั้งเนี้ยมันจะวุ่นวายมาก การค้าโลกเนี่ยมันจะชะงักงันได้เร็วกว่าที่เราคิด
เป้าหมายของคุณทรัมป์ในการจะเก็บภาษีแต่ละประเทศมันคืออะไรกันแน่คะอาจารย์
ทรัมป์แกมั่นใจว่ายิ่งเก็บมากก็ยิ่งดีสำหรับอเมริกา ภาษีศุลกากรเป็นเครื่องมือในการต่อรอง แต่ละประเทศก็เตรียมรับมือกันไว้แล้วกัน มันจะวุ่นมากเลยในการเก็บภาษี
ก็มีความเสี่ยงที่จะถึงขั้นทำให้เกิดการตอบโต้กันอย่างรุนแรงอาจจะทำให้เกิดปัญหาระดับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำจะรุนแรงขนาดช่วงปี 1930 ไหมคะอาจารย์คะ
ครั้งนี้มันจะวุ่นวาย
ค่ะ
ครั้งนั้นไม่ได้วุ่นวาย <laughs> ไม่เป็นวิกฤตเลยไม่ได้วุ่นวาย สิ่งที่ตลาดไม่ชอบมากที่สุดเนี่ยคือความไม่แน่นอนและการคาดการณ์ไม่ได้ ทำให้ตลาดผันผวนและหวั่นไหวเป็นขาลงทั้งโลกเลยทรัมป์แกมั่นใจว่าเก็บภาษีศุลกากรเนี่ยยิ่งเก็บมากก็ยิ่งดีสำหรับอเมริกาครับ
ค่ะซึ่งเข้าใจว่าคุณเจมิสันเกรียร์นะคะที่เป็นผู้แทนการเจรจาเนี่ยเขาก็อยู่ในชุดก่อนหน้านี้มาก่อนนะคะคือก็น่าจะเคยมีประสบการณ์จากช่วงของ Trade War ในเวอร์ชั่นแรกนะคะอาจารย์คิดว่าคือแนวทางของการทำงานหรือเป้าหมายของเขานะคะมันคืออะไรกันแน่ในการที่จะทำสงครามการค้านะคะมันอาจจะมีหลายเป้าหมายอาจจะเป็นเครื่องมือในการเจรจาต่อรองเศรษฐกิจการเมืองระหว่างประเทศนะคะคือคนมองว่าอันนี้เป็นเพียงแค่เครื่องมือในการที่จะนำไปสู่ดีลบางอย่างเท่านั้นนะคะแต่ว่าตอนนี้เราไม่รู้แหละนะคะว่าเป้าหมายของคุณทรัมป์ในการจะเก็บภาษีแต่ละประเทศมันคืออะไรกันแน่ค่ะอาจารย์
เราแกล้งไม่รู้อะครับ เราคือตลาดเนี่ยแกล้งไม่รู้ ผมในความเห็นผมนะครับ หวังลมๆแล้งๆ คิดว่าทรัมป์เขาพูดเรื่องภาษีศุลกากร เป็นเครื่องมือในการต่อรอง เป็น negotiating tactic ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าเราหลอกตัวเองกันอย่างนั้นมาตลอด จนกระทั่งมาวันนี้ถึงรู้ว่ามันไม่ใช่เขาชอบเขาจริงๆ เขาก็อุตส่าห์บอกเราว่าเป็น the most beautiful word in the dictionary มาตลอด เราก็ไม่เชื่อ ใช่ไหมครับ เราก็ไม่เชื่อ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังมีคนไม่เชื่อนะ ก็ยังหวังว่าเดี๋ยวทรัมป์เขากลับลำได้นะครับ
อืม
โอเค งั้นประเด็นของผมก็คือว่าในกรณีแบบนี้คงจะต้องทำใจว่าเดี๋ยวมันจะมีมาอีกเยอะ จนกระทั่งวันหนึ่งที่ทรัมป์เขารู้ว่ามันกระทบรุนแรงจริงๆนะครับของพวกนี้มันใช้เวลาผมเดาของผมเองว่าจะใช้เวลาสัก6เดือน ถ้าทรัมป์แกทำแบบนี้ไปเยอะๆเนี่ย6เดือนแกจะเก็ตว่ามันผิดทาง แล้วแกอาจจะเปลี่ยนท่าทีตอนนั้น แต่ตอนแรกตอนนี้จะไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะครับ นี่ความเห็นของผมเอง เพราะฉะนั้นแต่ละประเทศก็เตรียมรับมือกันไว้แล้วกันนะครับนี่เจมิสันเกรียเนี่ยเขาจะไม่เหมือนอย่างทรัมป์เลยเขาจะมีระบบของเขาเท่าที่ผมทราบเท่าที่ผมติดตามผลงานเขาเนี่ยเขาจะทำทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนค่อนข้างมากแล้วเขาจะให้ความสำคัญมากอย่างเช่นกับประเทศจีน เพราะเขาคิดว่าศักยภาพของจีนด้านอุตสาหกรรมเนี่ย เป็นอะไรที่กระทบกับความมั่นคงทางเศรษฐกิจของอเมริกาแล้วก็ความมั่นคงโดยรวมของอเมริกาอย่างระยะยาว เขาก็จะไปในทิศทางอื่นๆที่จะไปไล่จับสินค้าเป็นรายสินค้าอย่างเช่นผ่านมาตรการ301หรือมาตรการ232หรืออื่นๆ นะครับ แล้วก็พูดถึงแม้กระทั่ง permanent normal trade relations ก็คือถอนจีนออกจากประเทศที่ได้รับสิทธิตาม WTO แล้วแยกจีนออกมาให้อเมริกาเนี่ยขึ้นภาษีศุลกากรกับจีนได้ตามอำเภอใจ แต่ในกรณีนั้นเหมือนกับทรัมป์หนึ่งเนี่ย ถ้านึกภาพเร็วๆจะจำได้ว่าทรัมป์เนี่ยเขา บี้จีนเป็นหลัก คนเดียว ใช่ไหมครับเป็นคนเดียว แต่สิ่งที่ทรัมป์ทำวันนี้มันเกิดความสลับซับซ้อนมหาศาลซึ่งในฐานะที่ผมเคยเป็นข้าราชการผมคิดเลยว่าอันนี้จะยากมากละสิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ยมันจะยากมากละ นะครับอ่ะ คิดง่ายๆคุณกีตาร์คิดดูมันมีสินค้า ที่เรา classify เป็น harmonized system ที่มันเป็น classification อยู่เป็นหมื่นๆสินค้าชนิดใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ละประเทศเนี่ย harmonized system ที่ classify สินค้ามันไม่ตรงกันพอดีมันไม่ตรงกันเป๊ะหรอก นะครับ นี่ลองนึกภาพสิตอนนี้คุณมีภาษีอันหนึ่งสำหรับ แคนาดากับเม็กซิโกเท่ากัน
อืม
25% ประเทศอื่นก็ยังเป็น
ค่ะ
2% อยู่เหมือนเดิม กับจีนกลายเป็น
ค่ะ
20% สำหรับสินค้าอันเดียวกันก็ต้องไปไล่ดูนะครับว่า ตกลงอันนี้มันมาจากไหน แล้วถึงเก็บภาษีในแต่ละกรณีถ้าแกไปไล่ บี้ทั้ง50ประเทศแล้วเก็บภาษีคนละระดับกันเทียบเท่ากับประเทศนั้นๆที่มีการเก็บภาษีแตกต่างจากอเมริกาอย่างเช่นประเทศไทยเราเก็บภาษีอเมริกา 9% ก็ไปเก็บภาษีไทย 9% อ่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นสินค้าอันเดียวกันประเทศไทย 9% ถ้าเป็นสินค้าเดียวกันแคนาดากลายเป็น 25% จีนกลายเป็น
อืม
20% แล้วยุโรปเป็นอื่นเนี่ยมันจะวุ่นมากเลยในการเก็บภาษี ลองนึกภาพนะครับฉะนั้นในฐานะผู้ปฏิบัติเนี่ยผมคิดว่าเขาจะ กำลังงงๆอยู่ว่าเขาจะปฏิบัติยังไง นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามี deadline วันที่1เมษายนซึ่งมันก็เหลืออีกแค่ ไม่กี่วันนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นทรัมป์1กับทรัมป์2นี่แตกต่างกันเยอะทรัมป์1เนี่ยมันยังเมื่อเทียบแล้วแคบมากการกีดกันการค้าแคบมาก ครั้งเนี้ยมันจะวุ่นวายมาก วุ่นวายมากๆเลยครับถ้าเป็นไปอย่างนี้นะแล้วก็เดี๋ยวทรัมป์ออกกฎหมายออกคำสั่งอะไรออกมาอีกแปลกๆอีกนะครับ รอบนี้ความวุ่นวายที่ว่าเนี่ยมันจะยิ่งทำให้การค้าปั่นป่วนมากกว่าระดับ
ค่ะ
ภาษีศุลกากรอีกแล้วการค้าโลกเนี่ย มันจะชะงักงันได้เร็วกว่าที่เราคิดครับ
ค่ะคือวุ่นวายทั้งระดับปฏิบัติงานถูกไหมคะรวมไปถึงทั้งตั้งแต่ต้นทางแล้วก็ตั้งแต่ปลายทางนะคะระบบที่มันจะสับสนวุ่นวายมากยิ่งขึ้นนะคะอาจารย์มีการมองไปว่ามันก็มีความเสี่ยงที่จะถึงขั้นทำให้เกิดการตอบโต้กันอย่างรุนแรงพอตอบโต้กันอย่างรุนแรง มันก็จะนำมาสู่แนวคิดเรื่องของการปกป้องทางการค้านะคะสุดท้ายก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาระดับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนะคะมีการหยิบยกโมเมนต์แบบปี 1930 นะคะที่เป็น Great Depression นะคะอาจารย์มองว่ารอบนี้สับสนวุ่นวายมาก ก็จริงนะคะแต่ว่ามันจะรุนแรงขนาดช่วงปี 1930 ไหมคะอาจารย์คะ
1930ไม่วุ่นวายนะครับมันชัดเจนว่าขึ้นภาษีหมดเลยเรื่องของขึ้นหมดเลยนี่มันวุ่นวายมากเพราะว่ามันขึ้นแต่ละประเทศแต่ละสินค้าไม่เหมือนกันนะครับครั้งนี้มันจะวุ่นวายครั้งนั้นไม่ได้วุ่นวายฮะครั้งนั้นไม่เป็นวิกฤตเลยไม่ได้วุ่นวายฮะเพราะเขามีวิกฤตเศรษฐกิจมาก่อนแล้วก็เลยไปขึ้นภาษี
ค่ะ อันนี้หนักกว่าเหรอคะ ค่ะ ค่ะ
ศุลกากรเพื่อปิดประเทศโดยเข้าใจผิดนึกว่าปิดประเทศแล้วจะเป็นกอบกู้เศรษฐกิจภายในมันก็เลยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ครั้งนั้นไม่ได้วุ่นวายฮะครั้งนั้นวิกฤตเลย นะครับ ครั้งนี้มันจะวุ่นวาย และที่สำคัญคือครั้งนี้ผมสงสัยว่าตลาดยังไม่เก็ต ตลาดเนี่ยยังไม่ นึกไปถึงว่ามันจะมีความสลับซับซ้อนและวุ่นวายขนาดนั้นอย่าลืมว่า สิ่งที่ตลาดไม่ชอบมากที่สุดเนี่ย คือความไม่แน่นอนและการคาดการณ์ไม่ได้ ผมกำลังบอกว่าที่ผมมาเล่าให้ฟังเนี่ย ตลาดจะเข้าสู่ภาวะที่จะรู้สึกว่าคาดการณ์อะไรไม่ได้ และไอ้ uncertainty นี่แหละ จะเป็นตามตัวที่ทำให้ตลาดผันผวนแล้วหวั่นไหวเป็นขาลง นะครับทั้งโลกเลย โดยเฉพาะประเทศอเมริกาด้วย ดีไม่ดีอเมริกาซึ่งหุ้นราคาแพงมากๆอยู่แล้วเนี่ย มันมีโอกาสที่จะ correct มากที่สุดจริงไหมเพราะว่าหุ้นอเมริกาถ้าดูเป็น PE เนี่ยจะแพงที่สุดในโลก เพราะเราไปคาดหวังว่าเศรษฐกิจอเมริกาโตดีคาดหวังว่า AI อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหมครับ ผมคิดว่าประเด็นจะเป็นอย่างนั้นด้วยมากกว่าแล้วไม่พูดถึงว่า ค่าเงินจะผันผวนอย่างรุนแรงนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ผมคิดว่าประเด็นอันนี้น่าสนใจ กว่า ถ้าไปเทียบกับ 1930 นั่นนะตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่อยู่ๆทุกคนขึ้นภาษีศุลกากรสูงเป็นกำแพงสูงแต่มันจริงๆปฏิบัติง่ายนะบอกทุกคนโดน 60% หมดเลย ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันปฏิบัติง่ายสิเพราะว่าทุกอย่างอ่ะ 60% หมดเลยจากทุกประเทศ 60% หมดเลยอันนั้นปฏิบัติง่ายอันนี้ที่ปฏิบัติยากครับ
ค่ะที่อาจารย์พูดถึงเรื่องของ uncertainty นะคะที่ตลาด ยังไม่รับรู้นะคะหรือว่ายังไม่ค่อย price in ด้วยซ้ำนะคะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้นตลาดคิดว่าเจรจาอย่างไรสุดท้ายก็น่าจะลงตัวกันได้ถ้าเกิดสิ่งที่ไม่คาดหวังขึ้นเนี่ยอันนี้น่ากลัวที่สุดนะคะฝั่งของอเมริกานะคะก่อนหน้านี้เราก็เห็นสัญญาณบางอย่างอย่างเช่นการถือเงินสดของทาง Warren Buffett แล้วก็มีจริงๆก็มีผู้รู้หลายท่านเตือนนะคะทั้งนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลบางท่านนะคะล่าสุดคุณราเดโอก็ออกมาเตือนเรื่องของหนี้นะคะดูเหมือนว่าปัญหามันก็จะกลุ่มลุมหลายๆอย่างพร้อมกันนะคะแต่ว่าฝั่งของนโยบายของคุณทรัมป์เนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกับว่าอาจจะเอื้อประโยชน์กับตลาดทุนเดี๋ยวเขาไปลด corporate tax นะคะหรือว่าเขาจะพยายามที่จะดึงบรรดากลุ่มผู้ผลิตต่างๆนะคะกลับไปผลิตที่อเมริกาสุดท้ายก็จะเกิดการจ้างงานแล้วก็เกิดเงินทุนที่ดึงไปที่อเมริกานั่นคือสิ่งที่คุณทรัมป์อาจจะคิดนะคะว่ามันเป็นการช่วย save ตลาดนะคะอันที่จริงพวกนั้นเนี่ยช่วยตลาดได้ไหมคะอาจารย์คะ
ไม่ได้ฮะไม่ได้ ไม่ได้ฮะคิดอย่างนักเศรษฐศาสตร์นะไม่ได้โอเค ไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่า ประธานาธิบดีทรัมป์ก็กำลังจะไล่คนงานออกใช่ไหมครับโดยการไปไล่จับคนที่เข้าอเมริกาผิดกฎหมายซึ่งก็จะเป็นการทำให้การขาดแคลนแรงงานซึ่งมีขาดแคลนอยู่แล้วเพราะว่าเราเห็นว่า non farm payroll มันก็ ยังโตอยู่แล้วเราก็เห็นว่าอัตราการว่างงานต่ำมากแล้วเราเห็นว่าเงินเดือนที่อเมริกาก็ขึ้นสูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณทำให้ขาดแรงงานแล้วใครก็จะไป สามารถที่จะไปผลิตในอเมริกาได้เพิ่มขึ้น ใช่ไหมครับ ฉะนั้น คุณทำอย่างเงี้ยก็จะมีปัญหาตรงนี้ อันที่สองเนี่ยผมคิดว่า ภาวะที่เกิดความไม่แน่นอนอย่างเงี้ย ใครกล้าไปลงทุนจริงๆนะครับ คนที่อยากลงทุนอย่างเช่นจีนก็ไม่ให้ไปลงทุนใช่ไหม คนอื่นจะไปลงทุนโอ้โหมันยากเหมือนกันนะเพราะว่าเราเห็นในกรณีอย่างเช่น TSMC แม้กระทั่งล่าสุดต้องประกาศว่าจะลงทุนในอเมริกา 100,000 ล้านเหรียญผมจะเดานะอันนี้ขอประกาศไปก่อนเพื่อเอาใจทรัมป์
ค่ะ
แต่ จากข่าวที่เห็นมาก่อนหน้า TSMC ตั้งโรงงานผลิตชิปที่อเมริกาเนี่ย มีปัญหา delay แล้ว delay อีกมีปัญหาผลิตไม่ได้เพราะคนอเมริกาเนี่ยมือไม่ถึงความสามารถไม่ถึงในการผลิต นะครับ ฉะนั้นมันยากกว่าที่คิดที่ประธานาธิบดีทรัมป์คิดเยอะในเรื่องในส่วนของตรงนี้ในทางตรงกันข้าม การตอบโต้ที่กำลังเกิดขึ้นโดยเฉพาะตอบโต้ ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยหนึ่งจะทำให้ภาคเกษตรอเมริกากระทบรุนแรงเลย สองจะทำให้ เรื่องของเงินราคาสินค้าปรับเพิ่มขึ้น ซึ่งอาจจะทำให้เงินเฟ้อติดลมบนก็ได้ ซึ่งจะเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะว่าอันนี้ทำให้ธนาคารกลางสหรัฐไม่ลดดอกเบี้ยต่อ นะครับ สามที่สำคัญที่สุดคือคุณไปไล่ข้าราชการออกเขามีหน้าที่บริหารช่วยบริหารประเทศมันเกิดความผันหวั่นไหวมากเลยในการปฏิบัติราชการ ผมคิดว่าอันนี้ทรัมป์แล้วก็อีลอน มัสก์ เขาไม่เข้าใจ ว่าคุณไปทำอย่างนั้นกับฝ่ายภาครัฐเนี่ยมันจะส่งผลกระทบที่แรงมาก ในการบริหารประเทศที่มันเกิดความชะงักงัน เดี๋ยวจะเห็นนะครับ เดี๋ยวจะเห็นข่าวเรื่องความชะงักงันและผลกระทบ กับการบริหารประเทศมากมาย ผมคิดว่าสิ่งพวกนี้3อย่างเนี้ยมันจะทำให้เศรษฐกิจอเมริกาชะลอตัวลงแรงกว่าที่คุณคิดเยอะเลย เดี๋ยวดู GDP ไตรมาส1ของอเมริกา ไตรมาส1นี้จริงๆยังไม่เต็มที่นะต้องดูสักไตรมาส 2นะครับ
ค่ะ
แล้วมันก็จะตอบโจทย์อย่างตอบโจทย์ คุณกีตาร์ว่า ใครจะไปกล้าลงทุนถ้าเศรษฐกิจอเมริกาเป็นขาลงครับ
ค่ะ ชะลอนี่จะถึงขั้น recession ไหมคะอาจารย์ คือวันก่อนมันมีสัญญาณเรื่องของ inverted yield curve ก็เลยทำให้เกิดการพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จังหวะที่อาจารย์มาวิเคราะห์พอดีนะคะ มันมีความเป็นไปได้ขนาดว่าจะ recession ถึงขั้นจะถดถอยกันติดลบแบบนั้นเลยหรือเปล่าคะอาจารย์
มีโอกาสเหมือนกัน เพราะว่าจาก การดูตัวเลขไอ้GDP Now ของ Atlanta Fed เนี่ยนะครับ เขาก็คำ GDP Now คือการพยายามเอาข้อมูลที่มีที่ปัจจุบันมากที่สุดมาคำนวณว่า GDP ไตรมาสหนึ่งควรจะเป็นเท่าไหร่ คือมันจะเป็น running calculation เลย มันจะออกมาทุกๆ สัปดาห์ใช่ไหมครับ ทุกๆ สัปดาห์เลยเนี่ย ก็อันล่าสุดเนี่ยตัวการคาดการณ์ล่าสุดของ Atlanta Fed GDP Now เนี่ยคิดว่า GDP ไตรมาสหนึ่งเนี่ย จะชะลอลงจากไตรมาส4สัก 2%กว่า ถ้ามันชะลอต่อในไตรมาส2มันก็เป็น recession ได้ครับ ซึ่งผมสงสัยว่าไม่นานเกินรอ แล้วก็ไม่ใช่โอกาสมันจะต่ำขนาดนั้น ถ้าแนวทางเป็นแบบนี้นะ ถ้าคุณทรัมป์แกทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
ผมว่าได้เห็นอะไรน่าสนใจมากๆเลยสำหรับเศรษฐกิจอเมริกา ในไตรมาสในกลางปีนี้ครับ